ค่ะสำหรับกิจกรรมเรียนรู้สู้โควิด สิบเก้า เรื่อง Timeline COVID-19 นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในรูปแบบการสรุปประเด็นสำคัญ หัวข้อสำคัญสำคัญนะคะ ตลอดจนการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลัง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการสรุปเนื้อหาสำคัญในรายวิชาต่างๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำโดยเฉพาะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัยนะคะ ตลอดจนสามารถส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ เกิดการเรียนรู้สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าการเรียนจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป ขอเชิญรับชมกิจกรรมการสอนเรื่อง Timeline COVID-19 ได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิจกรรมเรียนรู้สู้โควิด สิบเก้า นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก นะคะ ในหัวข้อ Timeline COVID-19 ค่ะ แน่นอนนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ถึงช่วงเวลานะคะ ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ของเรานะคะ ตรงนี้เป็นข้อมูลดีๆนะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 Australian Cochrane นะคะ โดยองค์กรนี้นะคะ จะเป็นองค์กรอิสระของประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับด้านสุขภาพอนามัยนะคะ ช่วงแรกนะคะ ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จีนมีการแถลงการณ์เกี่ยวกับออกสื่อนะคะ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในเมืองอู่ฮั่นนั่นเองนะคะ ถัดมาในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กรอนามัยโลกนะคะ ได้แถลงการนะคะ ถึงขอรายงานจากเมืองอู่ฮั่นค่ะ ประเทศจีนนะคะ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะ วันที่ เก้า มกราคมนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ทำการรายงานการแพร่ระบาดนะคะ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะคะ ต่อมาวันที่ สิบถึงสิบสอง มกราคม องค์กรอนามัยโลกนะคะ ได้มีการเผยแพร่เอกสารนะคะ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นนะคะ วันที่ สิบเก้า มกราคมมีหลักฐานยืนยันนะคะ แน่ชัดเลยว่ามีการแพร่เชื้อจากคนสู่คนนะคะ human to human นั่นเอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้มีการรายงานผู้ป่วยยืนยันว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่สองกุมภาพันธ์ค่ะ มีการจัดจัดจัดส่งชุดตรวจแบบ Rapid Test นะคะ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ ครั้งแรกไปยังสำนักงานส่วนภูมิภาคขององค์การอนามัยโลกนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อนามัยโลกประกาศว่าโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้นะคะ ให้ตั้งชื่อว่าเป็นโควิด สิบเก้า ค่ะ นะคะ ต่อมาในเดือนมีนาคมค่ะ มีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ หก มีนา องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้มีการ เผยแพร่รูปแบบงานวิจัยนะคะ ให้กับคณะทำงานนะคะ แล้ววันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ มีการทำเครื่องหมายจำนวนผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เกิน หนึ่งแสน คนเลยนะคะ ทั่วโลก ต่อมาวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ทางทวีปยุโรปนะคะ เป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาด ขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่มีผู้ป่วย ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงมีการรายงานตัวรายงานถึงผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยนะคะ ต่อมาในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ สี่ เมษายนค่ะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ได้รับการยืนยันทั่วโลกมากกว่า หนึ่ง ล้านรายเลยนะคะ วัน billion case นะคะ มีการติดเชื้อในเวลาไม่ถึงเดือนเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเองนะคะ ได้มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตวัคซีนนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตวัคซีน วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ องค์การอนามัยโลกได้ออกคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการจำกัดการเคลื่อนย้าย หรือว่ามีการล็อกดาวน์นั่นเองนะคะ คำว่าล็อกดาวน์เกิดขึ้น ต่อมาในเดือน พฤษภาคมนะคะ วันที่ เจ็ด พฤษภา ยู เอ็น หรือว่าสหประชาชาตินะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะ ที่มีมูลค่าถึง หกจุดเจ็ด พันล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะ ลดผลกระทบการระบาดของเชื้อไวรัสตรงนี้นะคะ ใน ใน หกสิบสาม ประเทศนะคะ ที่มีรายได้ต่ำ แล้วก็ปานกลางนะคะ เพื่อที่จะช่วยประเทศเหล่านั้น วันที่ สิบหก สิบห้า ขออภัยค่ะ วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ มีการสรุปอาการนะคะ ที่เกี่ยวกับ อาการที่เกิดกับเด็กแล้วก็วัยรุ่นนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน องค์การอนามัยโลกนะคะ ลงนามข้อตกลงเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย ที่ มีการติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ตรงนี้นะคะ เพื่อ ที่จะช่วยเหลือ ของผู้ลี้ภัยตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาในเดือนมิถุนายนค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ สิบหก มิถุนายน องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้แสดงความยินดีถึงผลการทดสอบเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับ การใช้ยานะคะ โดยมียา เด็กซาเมทาโซนนะคะ และยา คอร์ติ โคสเตียรอยด์นะคะที่อาจจะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าช่วงเวลาของเอ่อการแพร่ระบาดนะคะ เอ่อในหัวข้อประเด็นต่างๆ ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปแบบอย่างนี้นะคะ บางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ และมันมีตัวหนังสือนะคะ แต่ถ้าเรามีการกรรมวิธีในการปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยการเขียนอยู่ในรูปของไทม์ไลน์เป็นเส้นเวลานะคะ จะส่งผลทำให้ เกิดการเรียนรู้แล้วก็มีความเข้าใจที่ดีมากขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าดูแล้วสะอาดตานะคะ แล้วก็เข้าใจรูปแบบนะคะ แล้วก็ลำดับขั้นตอนนะคะของการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดี คุณครูคิดว่าในหัวข้อนี้นะคะ อาจจะช่วยให้เด็กๆนะคะนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการสรุปองค์ความรู้ที่เราได้เรียนในเนื้อหาต่างๆนะคะ ให้เป็นหัวข้อประเด็นสำคัญ แล้วก็ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ อาจจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆได้เป็นอย่างดีนะคะะคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ